ตอนนี้เรานำเข้าสู่เกมบิงโกนะคะ ของระดับชั้นป .6
หนูก็ต้องปรับพร้อม
วางไว้นะคะ ซึ่งตอนนี้เราจะเห็นนะคะว่าเด็กๆเนี่ยนะคะ ให้ความสนใจในการเล่นเกมนี้มากเลยค่ะ นะคะตอนนี้เรากำลังถ่ายวิดีโอนะคะ อันนี้เกมของป .6 ให้ถ่ายนะ
ถ่ายภาพนิ่งอ่ะ
เดี๋ยวพี่ถ่ายภาพนี้ให้เลย โอเคเดี๋ยวนั่นให้ ลงเฟซนะคะ อันนี้เป็นเกมระดับชั้นป .6 ซึ่งแต่ละฐานเราก็ได้เห็นว่ามีนักเรียนให้ความสนใจนะคะ มากมาย
โอ้ยสี่โอเค อ่ะ21 21มี
21
ต้องฟังนะเด็กๆหันหน้าหาครู
23
ไม่นำ
23 37โอเคเก่งมากลูก
เบอร์หนึ่ง
เบอร์ 1
เบอร์หนึ่ง 48
48
48 48ค่ะ 48
เดี๋ยว
41 41ค่ะ 41 41 เบอร์ 5เบอร์ 5ค่ะเบอร์ 5เบอร์ 5นะคะ
เสียงดีนะ
เบอร์ 3ค่ะเบอร์ 3
สวัสดีค่ะ
39ค่ะ 39
เดี๋ยวเจอในเฟซนะคะวันนี้นะเด็กๆเข้าเกมบิงโกเนี่ย
ฮัลโหล
เป๊ะเป๊ะเหมือนเสียงอ่ะ เป๊ะเป๊ะ เสียงอ่ะ
ค่ะพรุ่งนี้นะคะท่านก็สามารถที่จะเข้าฐานต่างๆนะคะในของสายการได้ ตามสบายนะคะได้ที่นั่งอยู่บริเวณด้านข้างให้ควรที่จะ ไปอยู่บริเวณฐานนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเรามี นอกจากจะเป็นไอศกรีมจากคณะกรรมการศึกษาแล้วก็จะมีน้ำแข็งใสนะคะจากร้านคุณเก่งคุณเล็กนะคะ มีบริการน้ำแข็งใสอยู่บริเวณด้านหน้าสำนักงานเนี่ยก็มาติดต่อรับได้นะคะต่อไปนะคะจะเป็นรายการนะคะผู้ที่บริจาคเงินสนับสนุนในการจัดกิจกรรมวันเด็กในวันนี้นะคะก็ มาจากสายชั้นอนุบาลนะคะมาจากห้องอนุบาล 1/1 เนี่ย 2,180 บาท อนุบาล 1/2 1,180 บาท อนุบาล 1,300 บาท
ความเขาแบบนะความ
อนุบาล 1/4
นี่อย่างนี้คือเอามาแท่งหนึ่ง เดี๋ยวถ่ายลง
ให้มันหน่อยมันจะได้เลิกบ่นแล้วลูก
อร่อย มันไม่กินเลียมือด้วย
ต่อน้อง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  ต่อน้อง
อนุบาล2/5 780 บาทรวมยอดเงินอนุบาลนะคะ 5,255 บาท